รื่องดีพูดแต่เรื่องบวก ฉันโชคดีฉันคนสวยโอ้โหทุกวันเลยเนี่ยเงินเข้าทั้งวันเลยในตลอดมาเนี่ยเงินเข้าทั้งบัญชีโอ้โหเงินสดเงินบัญชีเข้ามาบัญชีเต็มทุกบัญชี พูดที่มันมีพลัง ต่อเนื่อง นะคะมีพลังต่อเนื่องบอสจะเริ่มทำแล้วนะคะ รู้ แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำเนี่ยคุณก็จะไม่สามารถพิสูจน์ได้นะคะว่า มันได้ผลจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อรู้แล้วเนี่ย เราต้อง ลงมือทดลองค่ะนะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็ยังต้องทดลองเลยนะเราก็ต้องทดลองเหมือนกันและสิ่งที่ เราทดลองเนี่ยมันคือผลดีกับตัวเราทั้งหมด ไม่มีผลร้ายเลยนะคะ มันทำอะไรคะเราทำจนกระทั่งเป็นนิสัย อารมณ์ดีมีความสุขคุณโปรแกรมเงินแต่คุณอารมณ์ไม่ดีมันไม่ได้ผลนะคะ